การหาค่าของตัวไม่ทราบค่า สถานการณ์ตัวอย่างค่ะ มีร้านขายอุปกรณ์เครื่องเขียนอยู่ร้านหนึ่งนะคะ นี่เขาเขียนไว้บอกว่าติดป้ายราคาว่าดินสอแท่งละ9บาท ดินสอแท่งละ9บาท เด็กผู้หญิงมาซื้อดินสอกับยางลบ ขอซื้ออย่างละ1อัน ซื้อยางลบ1อัน กับดินสอ1แท่ง แม่ค้าบอกว่าราคาทั้งหมด15บาท ราคาทั้งหมด15บาท ถามว่ายางลบราคาอันละเท่าไหร่ ราคายางลบอันละเท่าไหร่นะคะ เราก็สามารถจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ก็คือ9บวกสี่เหลี่ยมเท่ากับ15สี่เหลี่ยมนี้คือตัวไม่ทราบค่า เราต้องหาว่ายางลบเนี่ยมันราคาเท่าไหร่นะ เพราะว่าเขาบอกมาแต่ราคาดินสอ แต่ ราคายางลบมีป้ายบอกไหมลูก ไม่มีบอกนะคะอ่ะ เรารู้แต่ราคาดินสออ่ะดินสอราคากี่บาทนะลูก ดินสอราคา
9ค่ะ
ดินสอราคา9 บาท
9 บาท
ซื้อมา1แท่ง9บาท ยางลบ เราไม่รู้ค่ะ แต่แม่ค้าบอกว่าต้องจ่ายเงิน15บาท เพราะซื้อ2อย่าง เพราะฉะนั้นต้องเอาราคาดินสอ1แท่งกับยางลบ1ก้อนเนี่ยมาบวกกัน เราสามารถใช้วิธีคิดโดยการนับต่อได้ค่ะลูกนะ ถ้าเราจะหาผล ตัวไม่ทราบค่า ตัวบวกนี้เราก็สามารถที่จะบวกเพิ่มไปจาก9นับต่อไปให้ถึง15บวกเพิ่มมาอีกเท่าไหร่ลูก นับต่อสิคะ นับต่อจาก9ให้ถึง15บวกเพิ่มมาเท่าไหร่ เราก็กำมือไว้ นับต่อไปค่ะ9แล้วก็10 11 12 13 14 15นิ้วเรางอกออกมาเท่าไหร่ลูก
6ค่ะ
6นะคะ นิ้วเรางอกออกมา6แสดงว่า ยางลบราคาก้อนละเท่าไหร่ลูก ก้อนละเท่าไหร่
6 ค่ะ
ก้อนละ6บาทนะคะ เราสามารถใช้วิธีการนับต่อได้นะลูกนะ เราเรียนเรื่องการหาผลบวกผลลบไปหลากหลายวิธี เราจะใช้วิธีไหนก็ได้นะคะ ดังนั้นนะคะยางลบราคาอันละ6บาทนั่นเองนะคะ9บวก6เท่ากับ15นี่คือประโยคสัญลักษณ์นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูอีกอันนึงเอา reaction ออกก่อนลูก เรากำลังเรียนเรื่องหาตัวไม่ทราบค่าดูค่ะ17ขอดูอีกโจทย์หนึ่งนะลูก17บวก ช่องว่างเท่ากับ20เรามาหาตัวไม่ทราบค่าตัวนี้ค่ะ17บวกเลขอะไรแล้วได้20อ่ะนิรชาค่ะ เปิดไมค์ เอา reaction ออกก่อนลูก reaction คุณครูให้เอาไว้ใส่เมื่อหนูจะตอบนะลูกนะเพราะเวลาคุณครูเรียกตอบ ก็ค่อยใส่นะลูกนะอย่าเพิ่งใส่มานะคะอ้าว17บวกอะไรแล้วได้20ลูก นิรชาค่ะ
ไม่ใช่ทิติวัน
อ่ะทิติวัน
7ค่ะ
17บวก7แล้วลูกลองบวกไปสิคะ17 18 19 20 21 22 23 24เกินไหมลูกเกิน20ไหม เกินใช่ไหมคะ
ไม่เกิน ค่ะ
ไม่เกินเหรอลูก มันเกินนะลูกนะมันเกินนะเอาใหม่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 
เกินค่ะ
อ่ะดูโจทย์ข้อนี้ใหม่ค่ะเอา reaction ลงลูกเอา reaction ลงค่ะ ตอนนี้เรามาเรียนเรื่องการหาตัวไม่ทราบค่า โจทย์ข้อนี้บอกว่า17บวก เลขอะไรไม่รู้ค่ะคือตัวไม่ทราบค่าบวกกันแล้วต้องได้20เราสามารถใช้วิธีการนับต่อก็ได้นะคะเราก็นับต่อจาก17บวกเพิ่มไปอีกเท่าไหร่ถึงจะได้20บวกสิลูก
3ค่ะ
มากกี้ตอบว่า3ถูกต้องไหม เรามาบวกกันค่ะกำมือไว้ นับจาก17ไปให้ถึง20ค่ะ17แล้วก็งอกออกมา18 19 20
18 9 20
นิ้วงอกออกมากี่นิ้วเนี่ยลูก
3นิ้วค่ะ
3นิ้วนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ3นะลูกนะ17บวก3เท่ากับ20นะคะ มา ดูโจทย์อีกข้อหนึ่ง มาดูอีกวิธีหนึ่งค่ะอันนี้ไม่ใช่การนับต่อละแต่เป็นการใช้เส้นจำนวนแบบที่เราเรียนไปแล้วนะคะเรามาหาตัวไม่ทราบค่า นะจากการใช้เส้นจำนวนบ้าง โจทย์บอกว่า15ลบสี่เหลี่ยมเท่ากับ10 15ลบสี่เหลี่ยมเท่ากับ10หนูก็ทำเส้นจำนวนอย่างนี้ขึ้นมาเลยนะ1ถึง20เลยนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะ จากเลข15ปึ๊บกระโดดไปเลยค่ะจาก0นะลูกไปอยู่ที่15ลบไปให้ถึง10 วงกลม2เลขไว้ ดูซิว่าเราเดินไปกี่ครั้งเราถอยหลังไปกี่ครั้งเราก็นับไปค่ะ1 2 3 4 5นี่เริ่มจาก0ไป15ซึ่งเป็นตัวตั้งนะลูกนะแล้วก็ถอยหลังไปทีละ1จนถึง10ที่เป็นผลลบจำนวนครั้งที่ถอยเนี่ยเราถอยไปกี่ครั้งลูก ทิติวัน
5 ลบ 5 5 ลบ 15ค่ะ
เอาใหม่ลูกตัวตั้งเท่าไหร่คะ ตัวตั้งคือ15ใช่ไหมลูก ตัวตั้งเท่ากับ15นับไปให้ถึง10ใช่ไหมคะนับถอยหลังไปให้ถึง10ให้ถึงเลข10เราถอยหลังไปกี่ครั้ง
5 ครั้งค่ะ
5ครั้งเพราะฉะนั้น15ลบ5เท่ากับ10นะลูกนะตัวตั้งต้องมีค่ามากกว่าตัวลบนะลูกนะ5จะลบ15ไม่ได้นะคะโอเคอ่ะต่อไปค่ะมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งลูกมา18ลบ8เท่ากับ8 18ลบ8เท่ากับ8ใช้เส้นจำนวนนะคะนะเราลองมาใช้เส้นจำนวนดูจากเลข0กระโดดไปที่เลข18เลยค่ะ กระโดดไปที่เลข18และ ผลลัพธ์เท่ากับ8แล้วก็วงไว้8เรามาดูซิจาก18เนี่ยถอยหลังไปถึง8เนี่ยเราถอยหลังไปกี่ครั้งนับค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถอยหลังไปกี่ครั้งลูกใบหม่อน
10 ครั้งค่ะ
10 ครั้งเพราะฉะนั้น18ลบ10ก็เท่ากับ8นั่นเองนะคะให้นับจำนวนครั้งที่ถอยหลังไปนะลูกนะอ่ะดูมาอีกอันนึงมาค่ะ14ลบตัวไม่ทราบค่าทิติวันนั่งดีๆค่ะตั้งใจฟังและดูแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ดูค่ะ ไม่งั้นแล้วถ้าหนูไม่ตั้งใจหนูต้องทำแบบฝึกหัดเวลาถามเนี่ยหนูจะตอบไม่ได้นะลูกนะโอเคค่ะมา14ลบ4เท่ากับ9 14ลบ4เท่ากับ9เรามาดูค่ะตัวไม่ทราบค่าเราไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะลูกนะ จากตรงนี้จากเลข0เรากระโดดไปที่เลขอะไรเลยคะนิรชา
14ค่ะ
เรากระโดดไปที่เลข14เลยลูก ไปที่เลข14นะลูกนะ แล้วก็ผลลัพธ์มันเท่ากับเลขอะไรคะ
9ค่ะ
เท่ากับ9เราวงไว้ค่ะ ทีนี้จาก14ไปถึง9เนี่ยเรากระโดดถอยหลังไปกี่ครั้งนับค่ะ1 2 3 4 5กี่ครั้งลูก
5 ครั้งค่ะ
5ครั้งเพราะฉะนั้น14ลบ5ก็เท่ากับ9นั่นเองนะคะตัวไม่ทราบค่าก็คือ5นั่นเองนะคะ อ่ะต่อไป ต่อไปค่ะ มาดู การหาคำตอบโดยการใช้ความสัมพันธ์ โดยการหาตัวไม่ทราบค่าโดยการใช้ความสัมพันธ์ แล้วแต่นะคะว่านักเรียนเนี่ยจะถนัดใช้วิธีไหนนะลูกนะ ตัวไม่ทราบค่าคือสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมบวก7เท่ากับ13 สี่เหลี่ยมบวก7เท่ากับ13เราจะหาคำตอบได้อย่างไร มาดูค่ะ เราสามารถหาความสัมพันธ์ของการบวกและการลบได้13ลบ7เท่ากับเท่าไหร่คะ13ลบ7เท่ากับเท่าไหร่ลูก เอากระดาษขึ้นมาคิดได้เลยนะลูกนะ เราสามารถใช้วิธี หาความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ หรือจะวาดรูปก็ได้อ้าวมาครูทำให้ดูนะ สมมุติว่าหนูถนัดวาดรูปใช่ไหมครูขอวาดเป็นรูปขีดละกันมา1 2 3ขอขีดไปให้ถึง13 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ครูขีดเส้นเล็กๆเป็น13อันละ ลบออก7อ้าวหักออก7ค่ะ1 2 3 4 5 6 7เหลืออยู่เท่าไหร่ลูก เหลืออยู่เท่าไหร่คะ เหลืออยู่1 2 3 4 5 6นะ เพราะฉะนั้น13ลบ7ก็เท่ากับ6นั่นเองนะคะ เห็นไหม13ลบ7เท่ากับ6เหมือนตัวอย่างที่ให้มาเลยนะคะ ดังนั้นเลข6เนี่ยบวกกับ7ก็เท่ากับ13นั่นเองนะคะ มันมีความสัมพันธ์ของตัวเลขกันอยู่นะเหมือนกับที่เราเขียนไว้อย่างนี้เลยนะคะ ผลรวมเท่ากับ13เมื่อแยกออกมาเป็นกลุ่มย่อยก็เท่ากับ6แล้วก็7นั่นเองนะคะนะเหมือนที่เราเรียนไปแล้วนะลูกนะอ่ะมาทีนี้เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะทำไปพร้อมกันเลย เปิดหนังสือ แบบฝึกหัดไปหน้าที่143เลยค่ะ
คุณนอยค่ะ เปิดแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ครูคะหนูเปิดแล้วค่ะ
มาดูค่ะ การหาตัวไม่ทราบค่านะคะ การหาค่าของตัวไม่ทราบค่า ดู ข้อ 1.1 ตัวอย่างเราดูไปแล้วนะ
คุณครูครับทำแล้วครับ
อะไรนะลูก
คุณครูครับทำไปแล้วครับ
โอเคค่ะ ทำไปแล้วตรวจคำตอบเลยนะลูกนะ หน้า143นะคะ ตรวจคำตอบไปด้วยนะคะ แล้วก็ใช้วิธีคิดไปด้วยเลยนะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างก่อนดีกว่านะคะหน้า143อ่ะเติมคำตอบนะคะโจทย์บอกว่า14บวก สี่เหลี่ยมเท่ากับ20ข้อนี้เราจะใช้วิธีการนับต่อนะคะ14บวกสี่เหลี่ยมเท่ากับ20เราก็สามารถนับจากเลข14นับต่อไปอีกนะคะให้ถึง20นะจาก14 14แล้วก็15 16 17 18 19 20นิ้วงอกออกมาเท่าไหร่ลูก
6ค่ะ
6นะคะเรานับไป6ครั้งดังนั้น14บวก6ก็เท่ากับ20นะลูกนะดังตัวอย่างนะคะต่อไปในข้อ 1.1 ค่ะข้อ 1.1 5บวกสี่เหลี่ยมเท่ากับ13 5บวกสี่เหลี่ยมเท่ากับ13เราจะใช้วิธีการนับต่อนับสิคะทุกคนอ้าวทำสิลูก นับ ต่อจาก5ให้ถึง13ลูกกำมือไว้แล้วนับค่ะ มินนี่ได้เท่าไหร่คะ เปิดไมค์ลูก
ได้8ค่ะ
ได้8นะมาลองนับกันดูซิมินนี่นับถูกต้องหรือเปล่านะคะจาก5นับให้ถึง13 5แล้วก็6 7 8 9 10 11 12 13 8จริงไหม8จริงนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ8นะลูกนะดังนั้น5บวก8เท่ากับ13นะคะเก่งมากค่ะมินนี่คุณครูเดี๋ยวครูลืมแชร์ซาว ปรบมือให้กับมินนี่เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไป ข้อที่ 1.2 เราใช้วิธีการนับต่อเช่นกันนะคะแม้จะเป็นตัวไม่ทราบค่าที่อยู่ด้านหน้าเป็นตัวตั้งเราต้องหาค่าของตัวตั้งนะคะ สี่เหลี่ยมบวก9เท่ากับ12สี่เหลี่ยมบวก9เท่ากับ12เราเริ่มจาก9นับต่อไปค่ะอ้าวชุติมานับค่ะ9แล้วก็10 11 12 13เกินไหมเกินคุณครูนับเกินเอาไหมอ้าว9แล้วก็10 11 12นิ้วงอกออกมาเท่าไหร่ลูก
3 นิ้วค่ะ
3นิ้วดังนั้นตัวไม่ทราบค่าก็คือเท่าไหร่คะ
3 8นี่
สาม ค่ะ
3นะคะ ดังนั้น3บวก9ก็เท่ากับ12นั่นเองนะคะ คนต้องฝึกคิดไปด้วยนะคะอย่ามัวนั่งลอกอย่างเดียวต้องนับตามไปด้วยนะลูกนะคะต่อไปค่ะข้อ13เอ้ย ขอโทษข้อ 1.3 ข้อ 1.3 12บวกสี่เหลี่ยมเท่ากับ17 12บวกสี่เหลี่ยมเท่ากับ17เราก็จะใช้วิธีการนับต่อค่ะโดยเริ่มนับจาก12กาฟิลค่ะนับให้เพื่อนๆฟังหน่อยค่ะ
12 13 14 15 16 17เท่ากับ
นับถึง 17แล้วก็พอเพิ่มมาเท่าไหร่ลูก
9ครับ 5ครับ
เรานับต่อไป5ครั้งนะคะดังนั้น12บวก5ก็เท่ากับ17 นั่นเองนะคะเก่งมากลูกนะ
5
ถ้าสมมตินั้นถือว่ามีหน้าถึงพันเนี่ย
จารุวัฒน์ปิดไมค์ค่ะ ตรวจคำตอบไปด้วยนะคะอันนี้ใครเขียนหรือยังลูกเขียนแล้วเนาะ โอเคค่ะต่อไป หน้าที่144ค่ะ หน้าที่144 2.1 16ลบสี่เหลี่ยมเท่ากับ7หน้านี้ให้แสดงวิธีคิดโดยการใช้เส้นจำนวนลูกนะ16ลบสี่เหลี่ยมเท่ากับ7มากิตภาส ตอนนี้เรายืนอยู่ที่เลข0ต้องกระโดดไปที่เลขอะไรคะ
6ครับ
เลข16นะลูกนะ วง16ไว้ จากนั้น ก็ต้องไปวงที่เลขอะไรลูก
7ครับ
เลข7นะลูกนะจาก16ไปหาเลข7เนี่ยเราต้องถอยหลังไปกี่ครั้งมานับกันค่ะ นับ
1
1
2
2 3
3
4
4
5
5
6
6
7 8 9จาก16ไปหา7เนี่ยเราถอยหลังไปกี่ครั้งนะลูก
9ครับ
9ครั้งนะคะนี่นับไปสิคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่ไงคะนะเราถอยหลังไป9ครั้งเพราะฉะนั้น16ลบ9ก็เท่ากับ7นั่นเองนะคะโอเคปรบมือ ต่อไปค่ะผิวเมือง ข้อ 2.2 13ลบสี่เหลี่ยมเท่ากับ8 13ลบสี่เหลี่ยมเท่ากับ8มาตอนนี้ยืนอยู่ที่0กระโดดไปที่เลขอะไรลูก
13ครับ
กระโดดไปที่เลข13ค่ะ วงกลมไว้ ผลลัพธ์คือเลขอะไรนะ
8
8นะคะ จาก13ไปหา8ต้องถอยหลังไปกี่ครั้งลูก จาก13ไปหา8ถอยหลังไปกี่ครั้งคะนับค่ะ
8 ครับ
1 2 3 4 5ถอยหลังไปกี่ครั้งลูก
5ครั้งครับ
5ครั้งนะคะเพราะฉะนั้น13ลบ5ก็เท่ากับ8นั่นเองนะคะ นะ5ก็คือจำนวนครั้งที่เราถอยลงไปนั่นเองนะคะ13ลบ5เท่ากับ8ต่อไปค่ะ ข้อ 2.3 ทิติวัน ใครทำได้ทำไปล่วงหน้าเลยนะลูกนะผิวเมืองเอา reaction ลงค่ะ ทิติวันเปิดไมค์ค่ะ ข้อ 2.3 20 บวกสี่เหลี่ยมเท่ากับ16 20 บวกสี่เหลี่ยมครูขอโทษ20ลบสี่เหลี่ยมเท่ากับ16 20ลบสี่เหลี่ยมเท่ากับ16ดูค่ะ ตอนนี้ทิติวันอยู่เลข0กระโดดไปที่เลขอะไรคะ
20ค่ะ
กระโดดไปเลยค่ะ20วงไว้20ผลลัพธ์คือเลข
16ค่ะ
16วงเลข16ไว้ค่ะ จาก20ไปหา16เราต้องถอยหลังไปกี่ครั้งคะทิติวัน
4ครั้งค่ะ
4ครั้งลองมานับดูสิคะถูกต้องหรือเปล่าจาก20นะถอยไปค่ะ1 2 3 4 4ครั้งเพราะฉะนั้น20ลบ4เท่ากับ16ถูกต้องไหมคะถูกต้องนะคะเก่งมากลูกนะ ต่อไปค่ะชุติมาข้อ 2.4 ค่ะ เปิดไมค์ค่ะ15ลบสี่เหลี่ยมเท่ากับ4 15ลบสี่เหลี่ยมเท่ากับ4ตอนนี้มากกี้อยู่เลข0มากกี้จะต้องโดดไปเลขอะไรลูก
55ค่ะ
เลข15กระโดดไปเลยค่ะ15วงกลมไว้ลูก ผลลัพธ์เท่ากับเลขอะไรคะ
เลข4ค่ะ
เลข4จาก15ไปหา4เราต้องกระโดดถอยหลังไปกี่ครั้งลูก
เอามาแล้วภาษานี่ เอาคุณจี
11ค่ะ
11จริงไหมเราลองไปนับดูค่ะจาก15ถอยหลังลงไปไปค่ะ
หนึ่ง
1 2
สอง
3
สาม สี่
4
ห้า
5 6
หก
7
เจ็ด
8
แปด
9 10
สี่
11เพราะฉะนั้น15ลบ11เท่ากับ4ถูกต้องไหมคะถูกต้องนะคะเยี่ยมมากเลยนะต่อไปค่ะมาหน้าที่145เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะอันนี้เป็นการแสดงวิธีหาคำตอบ
ถูกต้อง
โดยการใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบค่ะดังตัวอย่างนะคะสี่เหลี่ยมบวก9เท่ากับ15สี่เหลี่ยมบวก9เท่ากับ15หาคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ก็ได้จากย้ายข้างใช่ไหมลูกเอา15ตั้งแล้วก็ย้ายเลข9ไปไว้อีกฝั่งหนึ่ง จากบวกก็จะกลายเป็นลบนะลูกนะเอา15ลบ9เท่ากับสี่เหลี่ยม15ลบ9เท่ากับสี่เหลี่ยม15ลบ9เท่ากับเท่าไหร่15ลบ9ก็เท่ากับ6ดังนั้น6บวก9จึงเท่ากับ15เรามาแสดงวิธีการคิดกันเลยนะคะวิธีการหาคำตอบเลยโจทย์ข้อ 3.1 สี่เหลี่ยมบวก6เท่ากับ20สี่เหลี่ยมบวก6เท่ากับ20มาแสดงคำตอบเราต้องทำยังไงคะกิตภาส
กินนม แม่เปิดอะไรให้ดูหน่อย แม่เปิดอะไรให้ดู
ก็ลองกด
20 ลบ 6ครับ
เอา 20มา20มาจากไหน20นี่ค่ะนี่
ตรงไหน
แล้วแม่ไม่หยิบอะไรทำไม่
ลบ
ไม่
กับ6นะคะก็คือย้ายมันมาฝั่งตรงข้ามเลยนะย้ายมาแล้วก็จะต้องเป็นลบนะ20ลบ6เท่ากับเท่าไหร่คะ
ลอง ทำลองกด เออ หัดทำมั่ง
20 ลบ6เท่ากับเท่าไหร่คะ
นับต่อจาก
20ลบ6เท่ากับเท่าไหร่ลูก
หกครับ
อะไรนะลูก
นับต่อจากหกครับ
ลบใหม่ซิลองลบใหม่ซิ20ลบ6เท่ากับเท่าไหร่
20
นับ
4
เอานับนับ
3
ใช้เส้นจำนวนก็ได้ลูกใช้เส้นจำนวนก็ได้
5
ใช้เส้นจำนวนก็ได้ลูก นี่ เราสามารถ ใช้เส้นจำนวนแบบนี้ก็ได้ลูก นะ เขียน1ถึง20ได้ นะ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เขียนพอไหมเนี่ย16 17 18 19แล้วก็20ตอนนี้ เป่าอยู่จุดสตาร์ทกระโดดมาที่เลข20ลบออก6ถอยหลังไป6ครั้ง ถอยไป1 2
หนึ่ งสองสามสี่
3
ห้า
5
หก
6อยู่เลขอะไรลูก อยู่เลขอะไรคะ
มองไม่เห็นอ่ะ
14
สี่ครับ
เลข14เพราะฉะนั้น20ลบ6เท่ากับ
14
14นั่นเองนะคะนะ
คือ
ใช่
ถ้ามัน 12
นะคะ หรือ14บวก6ก็เท่ากับ20นั่นเอง นะ นี่เห็นไหมเลขมันสัมพันธ์กันนะคะ
อันนี้18
ต่อไปค่ะ ข้อต่อไป ไม่เป็นไรลูกค่อยๆทำไปค่ะนะค่อยๆฝึกไปวันละนิดละหน่อยนะลูกนะต่อไปค่ะ 3.2 มาดูกันค่ะ 3.2 สี่เหลี่ยมลบ5เท่ากับ14เลขจำนวนอะไรมาลบกับ5แล้วเท่ากับ14นะ เลขอะไรลบออก5แล้วเท่ากับ14เราจะทำอย่างไรลูกชุติมาทำยังไงดีคะ
ห้า
เอา5ทำยังไงดีลูก
ห้า
เอา5ไปทำอะไรดีคะ
ลบ14ค่ะ
เอา5ไปลบ14อีกเหรอลูก ในเมื่อ5เนี่ยมันต้องลบกับตัวตั้งที่เรายังไม่ทราบค่าแล้วมันจะเหลือ14ถ้าเราเอา5ไปลบกับ14อีกมันก็จะน้อยลงไปอีกนะลูก เราต้องทำยังไงดี
ห้าบวก
14ค่ะ
ถูกต้องค่ะเราต้องย้าย5ไปไว้ฝั่งตรงข้ามเลยก็คือเอาไปบวกกับ14เราสังเกตเครื่องหมายลูกถ้าด้านหน้านี้มันเป็น ลบ ย้ายไปแล้วต้องกลายเป็นบวกเลยนะคะนะส่วนอันนี้เห็นไหมลูก ฝั่งนี้มันเป็นบวกอยู่เมื่อย้ายข้างไปฝั่งนี้มันก็จะกลายเป็นลบนะลูกนะเพื่อที่จะหาตัวตั้งอ่ะมาเรามาเขียนกันค่ะ14บวก5เท่ากับ เท่าไหร่คะ14บวก5เท่ากับเท่าไหร่คะมากกี้
19ค่ะ
14บวก5เท่ากับ19นะคะดังนั้น19ลบ5ก็เท่ากับ14นั่นเองนะคะ โอเคประมาณนี้นะลูกนะนี่คือการหาค่าของตัวไม่ทราบค่านะคะ เด็กๆสามารถที่จะไปฝึกทำแล้วก็ทบทวนได้เลยนะลูกนะ